อืม เวอร์วังอลังการซะจริงๆเลยนะ ริงคือสตาร์เตอร์ โยซือสวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับนี่ก็อยู่กับเกม ROV ไอนาออฟเฟอร์กับอัปเดต map ใหม่ ห้าจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผมเนาะมันมาแล้วผมหลังอัปเดต patch ครั้งนี้ก็สามารถเปิดเล่นได้แล้วนะผมเนาะถ้าหลังจากที่ผมลงคลิปเนาะโอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมจะทำการบอกประกาศรายละเอียดสำหรับอัปเดต patch ครั้งนี้นะครับผมเนาะมีต่างๆมากมายนะผมไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันนะผมที่เปลี่ยนใหม่นะครับผมเนาะก็ แบบไฮเทคอลังการนาซาจริงๆเลยครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาสู่อันดับแรกก่อนกับบทจัดอันดับครับผมซึ่งก็ re-rank เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งผมก็อยู่คอนหนึ่งร้อยสี่ดาวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเนาะกดเลยครับหนึ่งร้อยหกดาวนะครับผมเนาะกดรับรางวัลไปก่อนแล้วกัน นะครับผมแล้วก็ระบบ rank นะครับผมเนาะมันมี rank อันนึงเข้ามาก็คือ rank ที่เหนือกว่า Conqueror นั่นเองนะครับผมเนาะก็ re-rank อยู่ Commander สองนั่นเอง อ่ะเรามาดู rank ก่อนละกันนะครับผมเนาะ rank สูงสุดนะครับ อ่ะ หยุดกดตรงไหนได้ปะวะไม่ได้ช่างมันไม่เป็นไรแต่ว่านะครับผมเนาะ ก็ rank จะมีสูงสุดก็คือ rank อ่า Supreme Conqueror นั่นเองนะครับผมเนาะดูทั้งตรงนี้ได้เลยรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนาะ Supreme Conqueror นะครับผมก็คือเหนือกว่า Conqueror โดยที่จะต้องขึ้นให้ครบห้าสิบดวงห้าสิบดาวขึ้นไปนะครับผมถึงจะได้ rank นี้ได้วงเล็บครับผมเป็น Glorious Ruler ด้วยละกันนะครับผมเนาะสำหรับ rank ที่เข้ามาใหม่นั่นเอง ต่อมาครับผมเนาะฮีโร่ที่เข้ามาใหม่นะครับผมเนาะตัวละครฮีโร่เข้ามาใหม่ตามนี้นะครับ อาญานั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับผม เขาลดราคาจากคูปองครับผมจากห้าร้อยเก้าสิบเหลือเก้าสิบเก้าคูปองนะครับผมหรือใครไม่อยากเติม ใช้เหรียญได้เลยครับ สองหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญผมซื้อเลยละกันนะครับผมเนาะ อายะเป็นตำแหน่ง support ที่ถามว่าโกงก็โกงสักส่วนหนึ่งนะครับผมนะป่วนด้วยนะครับผมเนาะ <laughs> แล้วก็กิจกรรมนะครับผมเนาะก็ตอนนี้นะผมอ่าใครจะซื้อแพ็คก็ซื้อได้เลยนะผม skin ของมันเลย หรือนะครับผมเนาะตอนนี้ผม Valor Pass เนี่ยกับอ่า Valor Pass season สามสิบนะผมมาแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยว ก็ใครที่จะซื้อล่วงหน้าก็สามารถซื้อได้เลยนะผมก็ให้เปิดจองล่วงหน้าแล้วนะผมซีซั่นที่สามสิบนะครับผมเนาะก็จะมีสาม skin ด้วยกันนะครับผมเนาะ skin แรก skin โอเมนนั่นเองนะผมตรงนี้เลยและ skin ที่สองครับ skin ของไอชาและ skin ที่สามก็คือ skin ของเพลนนั่นเองนะครับผมเนาะสาวกเพลนถูกใจสิ่งนี้นั่นเองนะครับผมเนาะฟังก์ชันก็ตามตรงนี้เลยนะผมก็ไม่มีอะไรน้อยครับก็ต้องเดี๋ยวต้องรอไปดูในเกมแล้วกันนะโอเค กิจกรรมต่อมาแล้วผมเนาะเป็นกิจกรรมลดแลกรับนะผมเนาะโดยครับก็ใครที่ขาด skin ฮีโร่อะไรอ่ะกดเลือกเลยครับผมเนาะก็ใครขาด skin ฮีโร่อะไรเลือก skin ใหม่นะผมเนาะอ่าผมจะเอาเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกันเอ้ยอยากได้อันนี้ว่ะซูก้าอันนี้ skin หายากครับผมเนาะนี่ครับผมเนาะ skin ก็คือแจกฟรีไปเลยหนึ่ง skin นั่นเองนะครับผมเนาะโดยครับเหมือนเดิมครับใครจะส่งลิงก์ส่งอะไรสามารถทิ้งในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะกรอกให้แล้วกันนะครับต่อมาครับผม ต้อนรับอัปเดตใหม่ลงทะเบียนรับอิโมจิท่าเต้นถาวรฟรีนั่นเองนะครับผมเนาะก็ยินดีต้อนรับสู่เข้าเวอร์ชันใหม่นะครับผมเนาะก็ตามอันนี้เลยครับผมเนาะโดยครับก็ฮีโร่ใหม่อายะที่มาเข้ามานะผมแล้วก็สถิติคุณเนี่ยก็เกมที่มีฮีโร่ support ทำให้เกมมีอัตราชนะสูงมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยฮีโร่ประจำของตัวผมผมคือเคสนะผมก็คือเป็นตัว main เก่าผมโดยคุณเล่นฮีโร่ตัวนี้ไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด เกมขอให้คุณรับความสุขกับการเล่นฮีโร่ต่อไปอีกครั้งนี้นะอ่าประมาณนี้ครับผมเนาะทางขวามือนะผมเนาะโหมดกลางวันและกลางคืนความสวยงามของแผนที่เปลี่ยนดีไซน์ Dark Slayer และมังกรอัปเกรด ยู ไอ แล้วก็ฮีโร่ใหม่ของอายะนั่นเองนะผมเนาะอ่าเราลงทะเบียนเพื่อสะสมคะแนนนะผมเนาะอัปเดตใหม่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับผมตามนี้เลยครับผมกดยืนยันลงทะเบียนเรียบร้อยแชร์สถิติก็แชร์ได้ครับผมรับสองคัมภีร์ขั้นสูงนะครับผมเนาะแล้วก็ช่วยเพื่อนรับรางวัลนะสอบกรอกโค้ดสายเพื่อนได้เลยส่งลิงก์มาได้นะครับผมเนาะใครจะแบ่งปันโค้ดอะไรอย่างนี้ได้เลยครับผมเนาะโอเคนี่คือของรายละเอียดลงทะเบียนอัปเดตอัปเดตใหม่นะครับผมเนาะเป็นคนเชิญมาต่อมาครับผมนี่ครับผมซีซั่นใหม่ที่เข้ามานะครับผมเนาะซีซั่นที่ ยี่สิบ นะครับผมเนาะเป็น skin ใหม่นะครับผมที่ชื่อว่า Shadow Hand Reverse Skin ของ Emily นั่นเองนะครับผมเนาะและทางขวามือครับรับ skin ถาวรเมื่อเล่นจบจบอาจัดหมดจัดอันดับ สิบ ครั้งนะครับผมเนาะแล้วก็มีมังกรนะผมเปลี่ยนรูปแบบมังกรใหม่เปลี่ยน Dark Slayer ใหม่นะผมเดี๋ยวจะบอกรายละเอียด หลังจากนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ rank ใหม่ Supreme Conqueror ผมจะได้เป็นกรอบโปรไฟล์ที่สวยงามมากครับผมตรงนี้เลย หรือนะครับผมเนาะกรอบโปรไฟล์หน้าโหลดนั่นเองนะครับผมเนาะสวยวังเวอร์อลังการนาซาจริงๆครับผมเนาะและใครที่จะเล่น ไอการคืนชีพของมังกรที่จะได้ skin ของวอลคาร์ด อย่าลืมนะครับผมเนาะก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมเนาะ อ่ะต่อมาครับผมอันนี้ครับผมไอดอลตัวน้อยกับมังกรแห่งแสงนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมใครจะส่งอะไรส่งมาได้นะครับผมเนาะคะแนนซื้ออะไรบ้าๆหมดครับผมเนาะของฟรีหมดครับกิจกรรมครั้งนี้โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะผมก็ของฟรีแล้วกันไปเรื่อยๆเนาะโอเคก็เดี๋ยวไปดูในเพจ Garena ROV แล้วกันนะครับผมเนาะโอเคเจอกันครับ โอเคครับเข้ามาสู่ในเว็บไซต์ของ Garena ROV Thailand นะครับผมเนาะรายละเอียดการอัปเดตรุ่งอรุณแห่งการกำเนิดใหม่นะผม Abyssal Dragon กับ Dark Slayer นั่นเองนะครับผมมาดูฝั่งล่างครับ Battlefield สี่จุดศูนย์ นะครับผมเนาะก็ที่เข้ามารุ่งอรุณแห่งการกำเนิดใหม่การออกแผนที่นะครับผมเนาะ ก็ตามตามนี้เลยครับผม Battlefield ตั้งแต่แรกๆจนถึง สี่จุดศูนย์ ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับผมเนาะน้ำพุป้อมรูปแบบใหม่นะผมตามดังนี้เลยครับผมเนาะ ก็สวยวังเวอร์อลังการนาซามากครับผมเนาะก็ใครที่สเปคกลางๆหรือสเปคต่ำ ก็ ลำบากลำบนมากครับผมเนาะอ่านี่คือป้อมนะผมจากฝั่งน้ำเงินกับฝั่งฝั่งสีแดงนั่นเอง รับปลาและฮิวนั่นเองนะผมเนาะก็ประมาณนั้นนี้เลยนะผมสวยงามมากครับผมเนาะสวยงามมากจริงฝั่ง buff ฟ้ากับ buff แดงโอ้โหเท่จริงๆครับแล้วก็การย้ายตำแหน่งของ Spirit Sentinel นะครับผมเนาะก็ถ้าโดยปกติแล้ว Spirit Sentinel เนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของ Dark Slayer นะครับผมเนาะแต่ครับก็เปลี่ยนที่นะผมก็ให้ไปอยู่ข้างบนหรือข้างล่างหนึ่งอาของ Dark Slayer ตำแหน่งในตำแหน่งหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะโดยนะครับผม เวลาเกิดนะผมหรือ refresh นะผมเนาะหนึ่งร้อยสิบ วิต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ก็กลายเป็น เจ็ดสิบ วินาที และ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีไม่มีการ refresh หลังจาก แปด นาทีนะหมายความว่า แปด นาทีเนี่ย Spirit Sentinel จะไม่มีแล้วนะครับผมเนาะและกฎแห่งการแจกทองแจกจ่ายทองนะผมกฎการแจกจ่ายบอสนะผมกลายเป็นการแจกจ่ายของ monster นะผมเนาะเอฟเฟกต์การสังหารนะผมนำเอฟเฟกต์ดั้งเดิมออกนะผมแล้วการเพิ่มการฟื้นฟู เอช พี และโบนัสเหรียญทองเพิ่มเติม แก่ unit ทั้งหมดที่อยู่ในขอบหลังจาก หนึ่งจุดห้า วินาทีของการสังหารนั่นเองนะผมเนาะเหรียญทองครับผมที่รับการสังหารเนี่ยจาก ยี่สิบเจ็ด หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ หน่วย และนำนกครับผมออกจากแม่น้ำเลน Dark Slayer โดยทันที โอ้โห เกินครับผมเนาะเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับนี่ครับการย้ายที่ของ Spirit Sentinel ตามรูปภาพนี้เลยครับผมเนาะจะอยู่เหนือหรือมุมของแผนที่ตรงบริเวณเลน Dark Slayer นั่นเองนะครับผมเนาะและจุดเกิดของมังกรและมืดนะผมเนาะคือ Abyssal Dragon กับ Dark Slayer นะผมเนาะก็เหมือนเดิมครับผมเพียงแต่ว่าครับการจุดเกิดมีอะไรตามดังนี้นะผมเนาะแล้วก็ต่อมาครับวิวัฒนาการปรับปรุงเรื่องของสถาปัตยกรรมสมรภูมินั่นเองนะครับผมเนาะและนี่คือเทคโนโลยี พี วี อาร์ สองจุดศูนย์ที่เขาออกแบบมานั่นเอง การปรับพื้นที่เลนของ Abyssal Dragon กับ Dark Slayer นะผมในปัจจุบันนะผมการแยกประสบการณ์ในสมรภูมิในแต่ละนั้นนั่นน่ะ ยังไม่มีความเอกลักษณ์มากพอคราวนี้จะก้าวเข้าไปข้างหน้าโดยเราจะปรับตำแหน่งของพุ่มหญ้านะผมเนาะและป้อมโดยคาดหวังว่าจะเน้นลักษณะของการของเลนต่างๆ และสะท้อนความต้องการเบื้องต้นของตำแหน่งนั้นๆนะครับผมเนาะหนึ่งนะผมเนาะความสัมพันธ์ของแบบสมมาตรในมาตรฐานที่ระยะห่างระหว่างป้อมชั้นนอกของฝั่งสีแดงและสีน้ำเงิน เท่ากับขอบหญ้านั่นเองนะสองเลนนัสอ่า Abyssal Dragon เน้นการป้องกัน เราจึงปรับป้อมด้านนอกลดความยาวของหญ้าด้านข้างออกนะครับผมเนาะแล้วก็เพิ่มระยะห่างจากป้อมไปยังด้านหญ้าของด้านข้างนั่นเอง แล้วก็เลน Dark Slayer เน้นการเผชิญหน้าแล้วผมดังนั้นจึงลดระยะการป้อมและไปยังหน้าหญ้าข้างหน้าข้างๆนั่นเองนะครับผมเนาะและการพัฒนานะครับผมมังกรแสง หรือ Abyssal Dragon หรือ Dark Slayer นั่นเองนะครับผมเนาะ Abyssal Dragon นะครับผมเนาะก็มันจะมีสาม phase ถ้าจำไม่ผิดนะสาม phase อ่ะแต่นี่คือ Abyssal Dragon ปกตินะครับผมแล้วก็ Holy Dragon นั่นเอง buff ของ Abyssal Dragon นะครับผมนะ Holy Dragon นะครับผมเอฟเฟกนะของการสังหารมังกรปีศาจนะครับผมเนาะหลังจากเอาชนะ Abyssal Dragon แล้วนะผมทีมจะได้รับ buff Lightning Thunder การโจมตีและทักษะปกติจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับ minion นะผมและ monster ป่าเป็นเวลา เก้าสิบ วินาที และ สองครับผมถ้าเป็น Holy Dragon นะผมหลังจากชนะ Holy Dragon ได้แล้ว เราจะได้รับ buff Right Thunder ของทีมนอกจากการโจมตีทักษะทั่วไปที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็ยังสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเมื่อโจมตี unit ฮีโร่และสร้างความเสียหายเวท สามเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายวงเล็บครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์สำหรับการโจมตีกายภาพเพิ่มเติมทุกๆ สองร้อย ครั้งหรือการโจมตีด้วยเวทมนต์ สี่ร้อย ครั้งเป็นเวลา เก้าสิบ วินาที cooldown สาม วินาทีนั่นเองนะครับผมนะนี่คือร่างของ Abyssal Dragon นะผมคือนะผม Abyssal Dragon แรกๆนะผมก็จะเป็นตัวเล็กก่อนนะผมเกิดในช่วงของ สอง นาทีของเกม เมื่อสังหารจะได้รับทองแล้วก็โบนัสความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์แก่ creep ป่าแล้วก็ monster ป่านะผมพอหลัง แปด นาทีครับหลัง แปด นาทีครับผมจะเป็น Holy Dragon นะผมเมื่อสังหารนะผมจะได้รับทองแล้วโบนัส แก่ creep ป่าด้วยแล้วก็โจมตีนะผมมาใช้ skill ฮีโร่สร้างความเสียหายเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดเป้าหมายและเมื่อถึง สิบสี่ นาทีครับ Holy Dragon ครับ late game ผมจะหายไปจากแผนที่โดยทันทีนั่นเองนะผมหมายเหตุครับเมื่อสังหาร Dark Slayer และ Infinite Slayer จะติดสถานะสร้างความเสียหาย Dark Slayer และ Abyssal Dragon เบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะผมเนาะ เริ่มเล่นยากขึ้นนะผมถ้าเราตีไตตัวหนึ่งนะผมเนาะก็จะตีเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง มาดูส่วนของ Dark Slayer กับ Infinite Slayer นะครับผมเนาะ Dark Slayer แล้วผมนะการสังหารนะจะปรากฏในสมรภูมิในตำนาน สอง นาทีของเกมนะผมและจะ refresh สาม นาทีหลังจากการสังหาร หลังจากชนะ Dark Slayer ได้แล้วจะได้รับ buff นะผม Dark Slayer Power หนึ่งนะครับผมเนาะ การโจมตีบนป้อมปราการจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเป็นเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับผมหรือ สอง ครับ Infinite Slayer เมื่อแปลงร่างเปลี่ยนออกมาครับผมนะสังหารเสร็จปุ๊บจะปรากฏในสมรภูมิหลัง แปด นาที และ refresh ทุกๆ สาม นาทีหลังการสังหารนะผมและหลังจากเอาชนะ Infinite Slayer แล้วก็จะได้รับ buff Power สอง นะครับผมเนาะซึ่งจะเพิ่มพลังการป้องกันทางกายภาพและเวทมนต์และฟื้นฟู เอช พี ทุกๆ วินาทีเป็นเวลา เก้าสิบ นาที ในเวลาเดียวกันกับผู้สังหารสามารถเรียก Infinite Slayer เนี่ยไปโจมตีป้อมของศัตรูได้นั่นเองนะครับผมนะนี่คือ Dark Slayer ที่ยังเป็นตัวเล็กๆนะครับผมนะสองนาทีอ่าสองนาทีแรกนะครับผมเนาะได้รับทองกับโบนัสความเสียหายโจมตีป้อมนะครับผมเนาะและถ้าเป็น Infinite Slayer นะครับผมเนาะหลัง แปด นาที ทองเกาะบวก หนึ่งร้อยหกสิบ เกาะเวทบวก แปดสิบ และฟื้นฟู เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ หนึ่งวินาที และสามารถเรียกนี้ไปต่อสู้กันได้นะครับผมเนาะเหมือนกับ Death Monitor นะครับผมเนาะเพราะว่า patch นี้ Death Monitor ไม่มีแล้วนะครับผมเนาะและหมายเหตุครับ เหมือนกันครับตีเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง และอันสุดท้ายครับ God Slayer God Slayer ในขั้นตอนที่ สาม นะผม God Slayer นี้ จะปรากฏในตำนานในเวลา สิบห้า นาทีของเกมขึ้นไปหรือ late game และ refresh ทุกๆ สี่ นาทีหลังจากการสังหาร หลังจากชนะ God Slayer แล้วคุณจะได้รับ buff Dark Slayer Power สามนะผมซึ่งสามารถเพิ่มการป้องกันทางกายภาพและเวทมนต์ในปริมาณที่สูงขึ้น และฟื้นฟูจำนวนที่สูงขึ้นต่อวินาทีเป็นเวลา เก้าสิบ วินาทีในเวลาเดียวกันนะครับผม creep ในเลนกลาง wave ถัดไปนะจะถูกแทนที่โดย God Slayer นี่คือร่างที่แท้จริง God Slayer นั่นเองนะครับผมเนาะตามดังนี้เลย ก็สามารถโจมตีป้อมได้แต่ว่าถึกด้วยนะ คือถ้ายิ่งตีถ้าหลัง สิบห้า ทีเนี่ย God Slayer เกิดเมื่อไหร่นะครับผมเนาะเปลี่ยนร่างเป็น Power สาม เมื่อไหร่เนี่ยคือมันจะถึกมากขึ้นแล้วเราจะตี แบบตีไม่เหมือน patch ก่อนนะผม patch นี้ก็เล่นยากอยู่ครับผมเนาะแต่ว่าครับถ้าเราได้มาบอกเลยครับว่าโชคดีนั่นเองนะผมก็ตามตรงนี้ครับได้รับทองนะผมเกาะบวกสองร้อยสี่สิบเกาะเวทหนึ่งร้อยยี่สิบฟื้นฟู เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆหนึ่งวินาทีนั่นเองนะผมเนาะ creep wave ถัดไปของเลนกลางจะเปลี่ยนไปเป็นการ เรียก God Slayer ออกมาช่วยต่อสู้นั่นเองนะผมนี่คือร่างที่แท้จริงของ God Slayer นั่นเองครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของ Spirit Sentinel นะผมที่ผมบอกไปนะผมนะมังกรเล่นในเวอร์ชันก่อนหน้านี้เป็นเหมือนเด็กที่ต้องได้รับการปกป้องมากเกินไปในขณะเดียวกันเขามีกลไกคลุมเครือมากมายที่ทำให้เข้าใจยากจนเกินไป Spirit Sentinel ใหม่นะผมใน map Battlefield สี่จุดศูนย์ นะผมเนาะจะเปลี่ยนสถานะที่เป็นอยู่นี้เตรียมพบกับการเฉิดฉายในเลน Dark Slayer ทันทีนะผมเนาะและครับหลัง สิบห้า นาทีนี้มีระบบตอนกลางคืนนั่นเองหลังจาก สิบห้า นาทีเป็นต้นไป ช่วงที่ God Slayer ถือกำเนิดนะผมนะในขณะเดียวกันก็นำเข้าสู่ความมืดไม่รู้จบมาสู่สมรภูมิการต่อสู้ที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นนี่คือรูปภาพนะผมเนาะรูปภาพเราดูข้างล่างได้นะผมนะระยะเวลาผมตั้งแต่นาทีแรกจนถึง สิบสี่ นาที ห้าสิบเก้า วินาทียังเป็นช่วงตอนกลางวันอยู่แต่ถ้า สิบห้า นาทีเป็นต้นไปนะผมเนาะจะเป็นในช่วงตอนกลางคืนพร้อมกับ God Slayer เกิดทันทีนั่นเองนะผมเนาะ หลังจากสู่เข้าสู่ความมืดแล้วของ creep lane ทั้งสองฝ่ายจะแข็งแกร่งขึ้นและโอกาสการพลิกเกมจะสูงขึ้นมากนะผมเนาะ interface สี่จุดศูนย์ นะของการปรับ interface การเลือกห้องโถงโหมดนะครับผมเนาะก็ตามตรงนี้เลยหน้าล็อบบี้ที่ดูไปตะกี้นี้นะผมเรียบง่ายดูทันสมัยแล้วก็การเลือกอ่าโหมดนะครับผมเนาะแล้วก็ การปรับ interface หน้าจับคู่นั่นเองนะผมตามทางล่างนี้เลยครับผมทางหน้านี้เลยนี่ครับผมห้องจัดทีมและหน้าจับคู่นั่นเองการเลือกฮีโร่ interface ใหม่นะผมโหลดเข้าเกมตามทางนี้เลยนะครับผมเนาะก็คือตัวอย่างไบรท์นั่นเองหรือนะผมถ้าเราได้ เอ็ม วี พี นะครับผมเนาะก็ interface จบเกมตามทางนี้เลยครับผมเนาะ rank ถ้าใครลง rank ก็จะได้ประมาณนี้นะผมส่วนถ้าใครได้ เอ็ม วี พี ก็ประมาณได้อย่างนี้เช่นกันนั่นเองนะคือแบบเป็นตัวเด่นเลยนะครับผมเนาะ เพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้แสดงผลความเสียหายนะผมเนาะก็คือเป็นตัวเลขที่เพิ่มประมาณนี้เลย อ่ะโอกาสในการพลิกเกมนะผมเนาะก็นะ เราหวังว่าฝ่ายที่เสียเปรียบก็จะได้รางวัลเพิ่มเติมนะผมแล้วก็จะไม่แบบว่าจะมีโอกาสพลิกได้แบบเสมอนะผมเกม MOBA อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับผมเนาะ <laughs> เนี่ยครับผมฝั่งที่กำลังเสียเปรียบจะได้รับทองพิเศษจากการสังหารฮีโร่ศัตรูโดยทองจะขึ้นรับขึ้นอยู่กับการเงินของแต่ละฝั่งว่าห่างกันมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับผมเนาะ และ Hunter Knight เอฟเฟกของ Hunter Knight นะครับผมปรับสมดุลตำแหน่งของป่าฟาร์มป่านั่นเองนะครับผมเนาะก็ใคร ที่ตำแหน่งป่านะครับผมนะใครที่ไป trade กับตำแหน่งอื่นบนกลางล่างก็จะได้เงินน้อยลงนั่นเองนะครับผมเนาะขอแสดงความเสียใจด้วยครับป่าตามนี้นะผมหากเพื่อนร่วมทีมอยู่รอบๆตำแหน่งป่าจะได้รับค่าประสบการณ์ทองเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก creep นะผม monster ในป่าจะไม่ได้รับผลนี้เช่นกันแต่เพื่อนร่วมทีมยังคงได้รับค่าประสบการณ์และทอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเราก็ไป trade น้อยลงกว่าตำแหน่งเขานั่นเองนะครับผมเนาะการปรับเปลี่ยนควบคุมนะผมก็ตามตำแหน่งนิ้วตามตรงนี้เลยแล้วก็นะผม ระบบแบน pick ครับ ระบบแบน pick นะผมเนาะจากแบนสี่ตัวครับผมเพิ่มขึ้นเป็น หก ตัวครับผมอยู่ข้างล่างนี้ครับผมเนาะก็แบนหกตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะช่วงแบนนะผมผู้เล่นทั้งหมดนะผมจะมีคุณสมบัติแบนฮีโร่นะผมจะต้องการทำการแบนพร้อมกันภายใน สามสิบ นาทีฮีโร่ที่ถูกแบนนะผมของทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถซ้ำกันได้ ช่วง pick นะผมจะเข้าสู่ pick แต่ละรอบจะขยาย ยี่สิบ วิเป็น ยี่สิบห้า วินาทีนั่นเองนะครับผมเนาะเพิ่มเวลานิดนึงเนาะนี่คือตามทางนี้เลยครับผมเนาะเลือกตำแหน่งแล้วก็แบนหกตัวทั้งหมดนั่นเองนะเพิ่มการแบนฮีโร่ <coughs> ตามที่ผมบอกฝั่งละสองตัวเป็นสามตัวรวมทั้งหมดเป็นหกตัวนั่นเอง <coughs> ผู้เล่น นะครับผมนะมีสิทธิ์ที่ทำการแบนฮีโร่พร้อมกันภายใน สามสิบ วินาทีตามที่ผมบอกแล้วก็ ยี่สิบห้า วินาทีในการเลือกฮีโร่นั่นเองนะครับผมเนาะ การแสดงแอนิเมชันนะครับผมเนาะนี่คือเวลาการที่เลือกแบน pick เสร็จแล้วนะครับผมนะเราเลือกตัวเสร็จปุ๊บนี่ครับผมเนาะจะเป็นหน้าจออย่างนี้เลยโอ้อลังการนาซาจริงๆครับผมเนาะ ก็ตามตรงนี้เลยปรับระบบจัดอันดับนะผมที่ผมบอกไปนี่ครับผมตามรูปเลยครับที่ผมบอก Supreme Conqueror หรือวงเล็บว่า Glorious Ruler เมื่อขึ้นอยู่ อ่าห้าสิบดาวขึ้นไปจะได้แรงนี้นะผมหรือห้าสิบอันดับแรกจะได้รับฉายา Glorious Ruler นั่นดีเลยนะกันนะครับผมเนาะ ปรับอันดับทีมนะครับผมเนาะแล้วก็ประสิทธิภาพ base point นะครับผมเนาะประสิทธิภาพโหมด Abyssal Clash ใครที่เล่นนะผมแล้วก็ปรับสมดุลฮีโร่นะผมคลิปที่แล้วผมก็ได้ทำการลงไปแล้วผมก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้นะผมเนาะเพราะไม่ได้รายละเอียดมากอ่ะผมว่าเลยช้าๆให้แหละอ่ะดูดูดูนี่ครับตัวแรกครับอ้อยตามตรงนี้เลย <coughs> ต่อมาครับตัวที่สองครับอิลูเมียตามตรงนี้เลยครับ ตัวที่สามครับมาจ้าครับผมตามตรงนี้เลย และตัวที่สี่ครับทาจิครับผมตามตรงนี้เลยครับ โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปสู่กันในเกมอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะส่งท้ายคลิปแล้วกันนะครับโอเค ก่อนที่จะปิดคลิปกันนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวมาดู อ่าฟังก์ชันของตัวกิจกรรมนะผมอ่าตามนี้นะครับก็กดเข้าไปครับลอตเตอรี่นะผมนะก็จะมีกิจกรรมที่เขาเอาให้เอามานะครับผมนะก็อันนี้ใครอยากได้ skin อิลูเมียหรือ skin อื่นๆหรือฮีโร่นะผมเนาะ ก็มาเล่นให้ได้นะผมนะสำหรับลอตเตอรี่นี้หรือฮีโร่ครับผมตามนี้นะครับก็ฟังก์ชันใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมนี่ครับผมเนาะโอเคต่อมาครับการจัดเตรียมไอเทมนะผมเนาะโอเคอันนี้สามารถดูได้ตามนั้นนี้เลยนะผมเนาะไม่มีไอเทมใหม่ที่เข้ามาหรือว่าไม่มีการปรับสมดุลของไอเทมนั่นเองนะผมเนาะ หรือ rune นะผมตามดังนี้เลยครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยฟังก์ชันใหม่ ถึงจะ อ่าเล็กๆน้อยๆก็เถอะนะต่อมาครับ พลังแฝงตามดังนี้เลยและอันสุดท้ายครับการปรับแต่งครับผมเนาะปรับแต่งท่าทางอีโมจินะผมเนาะตามดังนี้ได้เลยนะครับผมเนาะโอเคโหมดปกติใครจะเข้าไปนะผมเนาะก็ให้เลือกครับ ห้า วี ห้า สาม วี สาม หนึ่ง วี หนึ่ง หรือโหมดบันเทิงคาราโน่หรือโหมด สิบ วี สิบ ได้นะครับผมเนาะการแข่งขันสุดคลาสสิกนะครับผมเนาะก็เนี่ยผมกด ห้าห้า ธรรมดามาทางลัดนี้ได้นะครับผมเนาะโอเคก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะนี่ของรางวัลอ๋อไม่ใช่อันนี้รางวัลเก่าโอเคครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ครับก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเนาะก็คลิปรายละเอียดมีเพียงเท่านี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมใครชอบมากกดไลค์กด subscribe ได้มีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ see you again next time bye bye ครับผมเนาะคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวทำการรีวิวในเกมแล้วกันนะครับผมเนาะก็จะจะบรรยายเหมือนเดิมนะโอเค bye bye ครับผม